สวัสดีค่ะ วันนี้เปลี่ยนมุมให้นิดนึงนะคะ วันนี้พี่เปิดขวดที่ 8 แล้วนะคะ เซรั่มณัชชาของแท้นะคะ เมื่อวานนี้มีคำถามจากเพื่อนในช่องนะคะ เขาถามเราว่าเวลาลงเซรั่มณัชชาแล้วเขาลงรองพื้นลงแป้งทำไมมันเป็นคราบ อันนี้พี่ก็เลยแนะนำให้เขาว่ากลับไปถามที่ร้านที่เขาซื้อมาดู เพราะว่าคือถ้าของแท้จากที่พี่ใช้มา มันจะไม่ทิ้งคราบเลยค่ะ เพราะว่ามันซึมลงหน้าเรา แล้วถ้าเราเขาเรียกว่าอะไร เรานวดดีแล้วเราแบบคือทาจนมันซึมดีหมดแล้วอะค่ะ คือยังไงมันก็จะไม่เป็นคราบ แต่ถามว่าถ้าของแท้อาจจะเป็นได้ไหม เป็นได้นะ เพราะสมมุติว่าถ้าคุณทาแบบแค่ทาแต่ว่าไม่ได้นวดให้มันซึมอะแล้วบางทีมันมีความแบบเปียกๆ หรือว่าใช้เยอะเกินไปอะแล้วมันจะคาอยู่ที่หน้า แล้วทีนี้พอเราลงแป้งเข้าไป ลงรองพื้นเข้าไป มันก็อาจจะเป็นคราบได้ คืออันเนี้ยอาจจะต้องลองเทสดูด้วยกันที่ว่าลองเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ที่ใช้ควบกันนะคะ มันอาจจะช่วยให้คำตอบคุณได้ดีขึ้นนะคะ ว่าเอ้ย ของที่เราใช้เนี่ย ของแท้หรือว่าของปลอมนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะทาแล้วพี่อาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย คือกลับมาจากอยุธยาใช่ไหม ก็ฟื้นฟูผิว ก็รู้สึกแบบ happy มากได้กลับมาใช้เซรั่มณัชชานะคะ ก็อยากให้ทุกคนมั่นใจนะว่า คือเราหยุดใช้แล้วอะค่ะ มันก็ไม่เป็นอันตรายใดๆนะคะ และอย่างของปลอมอะก็ไม่ต้องกังวลมากหรอก เพราะว่าคือเหมือนเราใช้อะถ้ามันไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็จะเกิดแบบเอฟเฟกต์อยู่แล้วล่ะ เราก็จะรู้ได้ พอเรารู้ได้เราก็แค่หยุดค่ะ เราแค่หยุด เราไม่ต้องแบบ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบโอ๊ยทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตไหมอะไรไหม เราก็คิดว่าคนที่ปลอมเขาคงไม่ได้ใส่อะไรขนาดนั้น แต่เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะแบบเป็นเคสที่แบบแสบๆหน้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต้องบอกว่าในของปลอมนะ มันก็มีทั้งแบบไม่ได้รู้สึกว่าอันตรายกับรู้สึกเฉยๆอะ แต่รู้สึกแบบเหมือนแบบใช้แล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่ feedback พี่หยีนะ ขวดแรกอะมันก็เรื่องของการฟื้นฟูผิวหน้ามันก็ค่อนข้างชัด แล้วคุณดูนะคะ อย่างหยีอะหยุดใช้ไป 14 วัน ไม่ครบ 15 วัน เพราะว่าคือไปเจอแดดมาก่อนก็ขอก่อน คืออย่างหยีอะแค่หน้าหมองเห็นไหม หมองจากการเจอแดด ไม่ได้หมองจากการแบบหยุดใช้เซรั่มณัชชานะคะ สิวมันก็ขึ้นคือแบบปกติ ไม่ใช่สิวจากการที่เราแบบหยุดใช้เซรั่มณัชชา เพราะถ้ามันจะเกิดขึ้นจากการหยุดใช้เซรั่มณัชชา พี่หยีคิดว่ามันก็ไม่ใช่แค่ตรงนี้หรอก ซึ่งบริเวณใต้คางมันเป็นบริเวณปกติของเราเองที่มันจะขึ้นอยู่แล้ว เวลาที่มันจะขึ้นนะคะ ตรงอื่นมันก็ไม่ไปขึ้นนะคุณ ดิฉันก็เลยรู้สึกว่าแบบก็โชคดีนะ ไม่เป็นไร ใต้คางมาทีเม็ดใหญ่ๆนะคะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเราตามดูกันเรื่อยๆ เราก็จะเห็นว่าพอคลิปถ้าพี่หยีถ่ายเรื่อยๆอะค่ะ พวกนี้มันก็จางลงแล้วมันก็จะหายไปในที่สุด เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะคะ คือ แต่ละคนอ่ะ มันก็ถามว่ากี่ขวดเห็นผลน่ะมันพี่ตอบไม่ได้พี่ก็จะบอกลูกค้าแบบชัดเจนว่ามันก็ต้องดูที่การดูแลตัวเองดูที่สภาพผิวปัญหาผิวต่างๆใช่ไหมคะเพราะสมมติอย่างบางคนอะ พี่อยู่แต่บ้านตอนนี้อยู่แต่บ้านทำงานที่บ้านนานๆออกไปทีก็ตามกิจกรรมต่างๆเราไม่ค่อยได้เจอแบบแดดเป็นปกติอยู่แล้วนะคะแต่ถามว่าเจอบ้างแค่แบบ นิดหน่อยในทั้งวันเนี่ยก็จะได้เจออยู่แค่ช่วงเช้าแค่นั้นเองที่ออกไปโยคะนะคะแล้วก็ถ้าอย่างบางคนที่ทำไร่ทำสวนหรือว่าทำงานออฟฟิศอันนั้นคุณจะเจอเยอะกว่าพี่อยู่แล้วถูกไหมคะ อ่ะมาทากันต่อ ขวดที่8มันก็จะแบบ ความรู้สึกพี่หยีว่ามันก็หอมนะคะมันก็หอมแต่ทีนี้บางคนเนี่ย มาถามเราเนาะว่าพี่มันฉุนมันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะคะให้ดูก่อนเนี่ยใช้คืออย่างพี่หยีอะตอนนี้พอมันไม่ฟื้นฟูอย่างเงี้ยมันก็จะเยอะไปแล้วพี่หยีอะ ตอนนี้พี่หยีก็ใช้อยู่แค่ประมาณเนี้ย ไม่ต้องเต็มหลอดได้ เวลาหยดมันก็จะแบบเป็นน้ำมันจะไม่ได้เหนียวนะคะเวลาที่เราหยดลงไปอ่ะ มันจะไม่ได้ให้ความรู้สึกเหนียวเวลาที่เราทาลงไปอ่ะพี่จะ ทาไปด้วยคุยไปด้วย ตอนนี้บางคนมีคำถามว่า เหนียวเหมือนกาว คือเราก็อาจจะใช้กาวไม่คนละยี่ห้อกันอีกนึกออกไหมเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ใช้พวก กาวที่เหนียวก็จะไม่รู้เลยขนาดคือถ้าคุณใช้แล้วคุณนวดไปอย่างเงี้ยค่ะมัน ก็ไม่ได้มันไม่ได้เหนียวนะ คือมันไม่เหนียวแต่มันมีความเข้มข้นของเซรั่มแล้วมันก็หนืด มันหนืดใช่ไหมคะเนี่ย พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็แห้งเนี่ยพอพี่ใช้ไม่เยอะเนี่ยมันก็จะแห้งไวแห้งไวอะแต่ช่วงระหว่างที่แห้งนี่แหละที่จะเป็นคำบอกว่าเราเหนียวเราเหนียวถ้าเราเนี่ย แต่ว่าแป๊บเดียวเนี่ยหายแล้ว ช่วงก่อนที่มันจะแห้งค่ะมันจะมีความรู้สึกเหมือนว่าโอเคอาจจะเป็นคำที่แบบทุกคนอาจจะคิดว่ามันเหนียวเนี่ย แต่ว่าพอทิ้งไปแป๊บหนึ่งพอมันแห้งมันก็ซึมมันก็หายแล้วแล้วเวลาที่มันซึมไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะแห้งไปเลยมันจะไม่ได้ทิ้งคราบอะไรให้เราเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราลงรองพื้นหรือตบแป้งมันก็จะไม่ทิ้งคราบนะคะคือมันแห้งไปแล้วเนี่ยทั้งหน้าพี่เนี่ย แต่พี่ขอโบอีกสักหน่อยตอนนี้อย่างบางคนบอกว่า ของเขามันเหนียวมากก็ต้องดูว่าคุณใช้เท่าไหร่ ถ้าของแท้นะ คือมันอารมณ์มันไม่ได้เหนียวไม่ได้เหนียวแบบ โหเหนียวจนแบบเหนียวจนรับไม่ได้อะนึกออกไหมคะ คือถ้าของแท้พี่ก็อยากให้มองแบบนี้ค่ะว่าหนึ่ง เราใช้แล้วว่าดีไหมอย่างพี่อะใช้ดีพี่จะแบบ ไม่สนใจคือหนึ่งเรามั่นใจเส้นทางสินค้าของเราอยู่แล้ว อารมณ์ที่มันแบบว่าไม่ว่าจะเรื่องเหนียวเรื่องกลิ่นหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราก็จะถามจากบริษัทเหมือนกับที่ทุกคนมาถามพี่อีคือถ้าเรามั่นใจกันแล้วว่าเป็นของแท้ปุ๊บจบค่ะใช้แล้วถ้าเกิดว่ามันดีใช้ต่อไปเรื่อยๆแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีก็ไม่ใช้แต่พี่อีก็จะแนะนำให้หมดนะคะว่าคือถ้าซื้อจากเรา กลิ่นมันเป็นยังไงอะไรยังไงก็ต้องหันมาดูที่ว่า เวลาที่เราใช้แล้วอ่ะ มันแก้ไขปัญหาให้เราได้ไหมคือถ้าไม่ได้ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ค่ะ คือเราลองแบบ3ขวด5ขวดอ่ะคือมันก็จะรู้เรื่องแล้วว่าเดือน2เดือนนึกออกไหมแต่พี่อีคือขวดเดียวก็แบบ คือ love เลย love เลยเพราะหน้าเราคือมันแบบหน้าเรามันแบบหน้าเรามันเนียนขึ้นกว่าเดิมอีกอะค่ะอย่างปกติอะมันก็เนียนอยู่แล้วแต่ว่าพอใช้อะมันมีความเงามันวาวชุ่มชื่นแบบเนี้ยคือพี่อีชอบไงแล้วพอเวลาเราลงแป้งลง ใส่รองพื้นเข้าไปมันทำให้เราแต่งหน้ายิ่งแบบเฮ้ยมันสวยดีนะมันดูแบบมีมิติแบบ หน้าแบบ เหมือนสาวเกาหลีอะค่ะเนี่ยพอมันแห้งแล้วเนี่ยคือมันแห้งแล้วมันก็แห้งเลย พอมันแห้งแล้วมันก็ เนี่ย ตัวนี้กันแดดแฮร์วอนมันก็จะเหมือนรองพื้น มันก็จะไม่เป็นคราบนะคะเพราะอย่างพี่ไปวันก่อนที่ไป เขาเรียกอะไร ที่ไปทำบุญมามันก็หน้าเราอะก็อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เยิ้มไม่ได้อะไรนะคะ แต่วันนั้นนะก็คือไม่ได้ใช้เซรั่มหรอก แต่ว่าคือเหมือนว่ากันแดดอะคือถ้ามันดีๆอย่างเงี้ยมันก็ซึมไปเลยมันก็จะแบบมันก็เหมือนเนียนไปกับเนื้อเซรั่มด้วยเห็นไหม เนี่ยอยากใช้ให้ดูค่ะ เนี่ยเวลาเราทาไปมันก็เหมือนตัวที่บำรุงผิวลงไปอีกชั้นหนึ่งอะแต่อันนี้มันเป็นกันแดด ตอนนี้แต่ละคนก็ต้องมาดูแหละนะว่าถ้าเกิดว่าแบบเฮ้ยทำไมมันถ้าบอกว่ามันทำไมมันเป็นคราบเนี่ยก็ต้องมาดูที่ว่าหนึ่งเราใช้เซรั่มเยอะไปหรือเปล่าแล้วเราแบบ ก่อนที่เราจะลงรองพื้นลงกันแดดอะไรก็แล้วแต่หรือลงแป้งอะเซรั่มมันแห้งไปหรือยังนะคะคือถ้ามันไม่แห้งมันเป็นคราบน้ำมันก็เป็นแบบปกติมันก็อาจจะเกิดได้แต่ถ้าบอกว่าเป็นของแท้คือพี่หยีก็ว่าไม่ใช่คือถ้ามันแห้งแล้วถ้าคุณใช้แบบพี่หยีนะคือถ้ามันแห้งแล้วอ่ะมันจะไม่เป็นคราบแน่นอนนะคะแต่ถ้าบอกว่าของแท้พี่หยีซื้อจากพี่หยีมาเลย ก็นี่ก็ต้องมาดูตัวนี้แหละ มาดูตัวที่2ที่เราใช้แล้วว่าคุณใช้แบบไหนคุณใช้ยี่ห้ออะไรแล้วเวลาลงอ่ะลงมากลงน้อยใช่ไหมคะแล้วก็เวลาลงอ่ะคือบางทีอ่ะ มันเหมือนเนื้อสัมผัสของตัวรองพื้นอะไรนี้ก็เหมือนกันคือบางทีถ้าเราเกลี่ยไม่ดีอะค่ะพอเราลงแป้งปุ๊บมันเป็นคราบแน่นอนหรือว่าถ้าเรายังแบบมันเนี่ยพอเนี่ยถ้ามันเนียนปุ๊บมันก็สนิทไปกับหน้าเราเราสามารถตบแป้งได้เลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามันยังเกลี่ยไม่ดีอะมันก็ต้องลงร่องแล้วเวลาเราตบแป้งกันมันก็จะเป็นหลุมเป็นคราบอยู่แล้วแล้วยิ่งพอเวลาเหงื่อออกถ้ามันเป็นยี่ห้อที่มันไม่ได้แบบกันน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นธรรมดานะคะหรือไม่งั้นคุณก็ต้องลองเอาเปลี่ยนยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยมาลองแบบใช้เทียบเทียบกันดูว่าใช้แล้วมันยังเป็นคราบอยู่ไหมอะไรไหมนะเพราะว่าฉะนั้นถ้าของแท้ พี่ก็มั่นใจว่ามันค่อนข้างจะ คือมันไม่ใช่ค่อนข้างอะค่ะ คือมันดีเลย มันดีเลยจริงๆทุกคนนะคะ ก็ตามนี้นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่จะไป เล่นโยคะแล้วล่ะ